สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับ wangkham family ครับวันนี้วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับวันหยุดชดเชยวัฒนธรรมนูญนะครับเอาสิมาลาบเป็ดกินครับพี่น้องครับแซ่บๆครับ พี่น้องที่มาเยี่ยมมายามมือต้องลาบเป็ด เมนูเด็ดครับผม โอเคครับไปเบิ่งครับว่าเป็ดตัวน้อยตัวใหญ่สำหรับครับผม เป็ดเข้ามาแล้วครับผม เป็ดตัวอ้วนๆอวบๆขาวโพลนๆเลยนะครับ ปูดนะครับผม หัวบักใหญ่ครับ นะเนื้อเป็ด คักๆเลยครับ นี่ครับ เบิ่งโฆษณาให้เพิ่นกันครับ ดักคิงเป็ดคุณภาพเกรด A เพิ่นว่า นะครับ อ่าเอาแต่ใส่ของคุณภาพแหม่จังแซ่บ ครับเจ้าเจ้าเจ้าครับเจ้าสิไปชำแหละให้เป็นชิ้นน้อยๆก่อน ชำแหละให้เป็นชิ้นน้อยซะก่อนแล้วจังมาหั่นลาบนะครับเอาหนังออกจากแยกหนังออกกัน นะครับหนังมันก็แซ่บครับแยกหนังออกก่อน โอเคครับไปลุยกัน นี่ครับ เนื้อเป็ดงามๆครับอื้อหือ น่าลาบบ่ครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังชำแหละครับขั้นตอนการชำแหละอยู่ ชำแหละแล้วก็จีหั่นนะครับแยกเนื้อแยกหนังออกจากกันครับผม โอเคครับเดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปครับ ตอนนี้กลับมาถึงขั้นตอนการหั่นนะครับพี่น้อง การหั่นนะครับชำแหละเนื้อออกแล้วนะครับ หั่นนะครับหั่นแล้วก็สับจังหน่อย นะครับให้มักแบบบ่บ่ละเอียดก็บ่ต้องสับหลายครับให้มักแบบละเอียดก็สับมุน แล้วแต่ครับได้เบิดครับลาบเป็ดก้อยเป็ดอันเดียวกัน ของแซ่บนะครับผมพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปหั่นต่อครับผม เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผม นี่เนื้อหน้าอกมันครับ ผักปันยัง ครับตอนนี้กำลังร่วนเป็ดครับผม กำลังรวนเป็ดนะครับเพื่อที่จะสุกออกมาลาบ ส่วนกับต้มกระดูกครับผม เออหอมขนาดครับผม ของแซ่บเลย มันจะสุกครับออมสุกตะเกียวก่อน
สุดยาก
เดี๋ยวไปหั่นหอมครับพี่น้อง อ่าแล้วครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับเมนูลาบเป็ด
ดูร้านนั่น
เป็นหยัง
ต้มเป็ดนะครับผักสดๆแล้วก็ตำเมี่ยงตะไคร้พร้อมครับผมพี่น้อง
นี่มานะคะนี่
ได้ครับอยากเข้ากล้องไหม
โอ้โห
นี่ไงข้าวกล้อง
ผักกาดหินก็มีครับ
นี่มานั่งนี่
เรียบร้อยเลยน้องเอ้ยมามากินน้ำกันครับผม มาลุยมาลุยเลย ครับผมสำหรับเมนูกันเทพมื้อนี้ทำแม่นำเสนอไหมยังแม่
น้องวัว
โอ้โหน้องวัวเราวะหรือว่ารกวัวพี่น้องเอ้ย
น้องวัวตามมา
น้องน้องงัวแอมคือแซ่บดอก
ต้องกราบขออภัยพี่น้องท่านใดที่ไม่ทานเนื้อทานอะไรนะครับ
แซ่บอยู่เด้ น้อยอยู่เด้
ไปกอาทิตย์แล้ว
อ่ะ
โอ
เดี๋ยวอาจารย์นะ
้เพิ่นสุดยอดครับ ตางัวตัวละสองหมื่น ลูกมันตัวละสองหมื่นแม่มันเจ็ดหมื่นครับออกลูกมานี่น้องมันพอดีพี่น้อง
มาแล้วครับ
เมนูคันเทพมาแล้วครับเพื่อนๆมาลุยนำกันครับผมแซ่บขนาด
อันนี้ดีจ้ะ
เยอะทั้งนั้น
มากเลยเนาะมันจะคือว่าผู้
โอ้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 
ผู้ดำผู้ใหญ่
สงกรานต์แล้วบาทนะ อืมเย็น
อะไรมันหอนอยู่
เย็นขนาดน้ำแข็งพี่น้องเอ้ย
ป้าขี่จักรยานสั่งมาแบบนี้
ยี่มัน
โอ
ลูก
จักรยาน้
คุณพ่อคุณแม่
ย่า ย่าแล้วอยู่ฮะ
ครับมากินด้วยวันนี้นี่ครับ น้องสาว
จักรยานของไม่เบรก
อร่อยอร่อยแซ่บ
มาเยี่ยม แสบนัวแสบนัว
มาลูกมากินข้าวเร็ว
ฝีมือยายจอมนี่คันเทพเลยฝีมือยายจอม
อันนี้ก็ตัดในรุ่น
อืมอันอันจากโอ้โหแสบขนาดเลยคุณตาวะ
อืมมีน้ำลำไยอีก
คักคักบอกคุณตาคักบอกครับ
กระปุ้นมาคือว่าพาเดี๋ยวมากิน
โอ้ตาก็ยอม
อ่า
ยังไง
มีหลายอย่างอ่ะ
กับคุณเรนูอีกอาหารหลายๆนะครับ
มีหลายอย่างอ่ะ
นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็มากินเป็นไงลูกอร่อยไหมครับ
เอามาไปไป ยาละ ยกโป้
อ่
ได้กี่คะแนน
อันนี้ก็แซ่บ
าให้เกียรติกันเลย
ให้กี่คะแนน
ไอ้สิบไอ้สิบ
ยกนิ้วขึ้นมาให้กี่คะแนน
ร้านบอก
ลานลานลาน
อ่า
เอามาแล้วมูค่ะเอาจออยู่กับนั่นเนี่ย
โอ้บอก
มาจะไม่ได้ลงเลย
แล้วพวกเราไม่ได้ตัวเทิก นอนกันเลยเอง
อืม
ไก่ไก่ทินไก่ทิน
ว่าง่าย
นี่แต่ตัวตึกอยู่เดียว
อีพีเป็นไงบ้างอีพีเป็นไงบ้าง
อะไรเบอร์แล้วมียิงให้จะคน
อร่อยพ่อนั่น
อร่อยไหมลูก
ก็เอาอยู่นะ
บอกพ่อ
ได้มันยิ่งดอกเหรอ
ยกบนอ่ะ
งั้นให้คะแนนให้คะแนนเท่าไหร่พี่
พ่อว่า
ได้มันยิ่งเหรอ
ได้ไม่ยิง
โอ้ให้สิบอ่า
เอาถ้วยมาไปดู
สีหน้าเหมือนไม่อร่อยเลย
เดี๋ยวทำให้ลูกทำให้ไปทำ
อร่อยมันต้องยิ้มดิยิ้มได้ดิ
แต่บหก
อะไรวะในลาบเป็ด
อันนี้ไงแซ่บกระปุ้นกระปุ้นแม่
แอม
อืมครับตัว
อ้าวเพื่อนไม่กิน
ไม่
ก็
ข้าวเหรอ
ปึ๊กกินอะไรลูก
ตอนไหนฮะ แอม
อะ
แอม
ตาไอติม
ปึ๊กไม่มีที่นั่งลูก
หัวไก่นะ
ไม่กินข้าวก่อนดิ
เอ็นใหญ่ใหญ่ใหญ่แอม
มันมีหัวไก่กับโครง
แอม
นึกไปเอาเก้าอี้ดำมาอีกไปลูก
เอามาสองแบบ
เก้าอี้ดำมาอีกเด้อไม่มีที่นั่ง
หมายถึงว่ามันเห็ดเป็นรูปหัวไก่
ยอดสุดยอดเลยน้องโอ้ยพริกล้อก็
เออมันจะเป็นตอน
เด็ก
มีนะครับ
เป็นตอน
ไปกินแล้วก็ว่าแซ่บโห
เอาไปตำ
นี่เด้หัวไก่นี่เด้นี่หัวไก่
แห้งๆเลย
อ๋อหมูเคยกินเหรอ
ลาบเป็ด
เออเป็นแบบนี้
สำหรับอ่าเชลชวนชิมของเราวันนี้ก็ได้น้องนะครับทั้งสองท่านมาเป็นเชลชวนชิมนะครับจากแสบบ่แสบพี่น้องไอ้ผุนจนเบิด
ไอ้นี่
กินถ้วยนี่
ไปแล้วถ้วย
สี่แปด
เข้า
จนเหลือบ
แล้วถ้วย
ยังเสีย
อื้อหือนี่นะครับ
ทำไมฮะ
อันนี้เมียงตะไคร่นะ
ห้องนี้ไง
เข้าไม่ได้
ครับ ของแท้เมียงตะไคร่
ห้องนี้
เข้าห้องน้ำหมด
หมอปิดไม่ได้เข้าไปเลย
ของแซ่บ
ไม่มีใครเข้าหรอกเข้าไปเลย
ฉี่หรืออะไร
ขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม wangkham family ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ